สวัสดีครับสวัสดีนี่ครับสวัสดีตะกเวนนะครับด้วยกันเวนเป็นอันนี้กันนี่กินข้าวกับปูเสียกันนี้ละเบยน้ำตาสิไหลกันบูขันหน้ามายิ้มน้อย แน่ <laughs> อันนี้ครับนี่นะอันนี้ยาสาครับนี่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 
นี่นี่นี่
นี่กันหน้างาขนาดมันจังเลยโอ
ใช่หยัง้ไปใช่ยาให้หยังเบิ่ง
เอากันเนาะมันจังวันนี่ละโอ้นะครับผู้สนับสนุนนี่ครับเนาะถ่ายด้วยกันคนเห็นช่วยกันก็มีแหละครับว่าเปิดเป็นเรียกคนเห็นทั่วโลกว่าอย่าเป็นคนดังแบบถ้าทักษิณเป็นยังเด็กดังนะผมก็ดังคือกันนี่ครับ
มีของก็เห็นมาตาย
ยามันบ่ดีมันไม่ใช่
อ่าเนี่ย นี่ครับอันแรกจะเป็นแกงหวกว่าโอ้จะมาโตหวกได้เหลือแต่วิญญาณหวกครับ <laughs> อ่าเพิ่นหัวเนี่ยนี่แหละครับนี่แหละยามมาเดียวเนี่ยเอานี่การข่อยลงดีๆเนี่ย เขาเลยคนพวกเล่น TikTok พวกเล่นนี่เขาต้องการเปิดการมองเห็นนั่นแหละเขาจะเป็นดาราสุคนมาทั้งพวกกับตาเทวภาพเอาสาภาพหลักเด็ดเป็นดาราเข้ามาเสียออกโทรศัพท์ว่าดังภายในค่ำคืนข่อยบ่ตั้งยังมาข่อยยืนรู้สึกข่อยไทยออกกับเพจเฟซบุ๊กข่อยคนเห็นทั่วโลก เฟซบุ๊กกันยูทูบยูทูบเนี่ยข่อยเปิดสาธารณะได้พวกได้ข่อยผู้เดียว นี่ครับอ๋อนี่ครับมันจะมีแกงนี่วะแกงขี้เหล็กครับนี่แหละครับแกงสมปลาทูแล้ว เปรี้ยวปลาไม่ใช่เปรี้ยวโคหรือเปรี้ยวอะไรทั้งสิ้นกันนี่สมปลาครับนี่แหละนี่ครับนี่โอ้บักม่วงกับมีบักไม้บักไหลมีบัดครับบ่มีแตะบักกอก <laughs> กอกผมนี่นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่ครับอ่าแล้วก็จะกินด้วยกันกันเนี่ยอันนี้โอ้เนี่ยครับพอเป็นอาหารดีสุดผมเป็นอาหารวัดครับผมพอคนเอาเอาอาหารดีที่สุดไปให้พากินแมนบอไม่จะว่านั่นละนี่ <laughs> ขอบบุญขอบคุณครับไอ้เป้ยล่ะ ผู้สนับสนุนทางการค้ากับวัดป่าเพื่อได้ <laughs> ครับไปกินไปกิน หลังจากตัดต้นไม้มาโอ้รับจ้างเป็นรับจ้างเป็นรับจ้างให้มันพูดเห็นตั้งงาขามงามขาก็พูดละพูดละเอ้ยไม่หลักแล้วมากินเขาคำนี้ละ โอ้แซ่บ อ่ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ซื้อมาไม่กินพออาจารย์ยิ่งศักดิ์มาถ้าผมนี่อาจารย์ยิ่งเสือกครับ <laughs> โอเคโอ้เดี๋ยวมันคนเรา <laughs> อย่างเงี้ยอีพอเป็นกบาของมองที่เขาว่าบ้าคำว่าบ้าในที่นี่เขาไม่ได้ว่าเป็นคนบ้าเขาบอกคนบ้ามาตลกไหมมุกมันมาคิดเองมันผมไม่อยากบอกคุณ
บ้าตลกบ่
เนี่ยตอนนี้เขาว่าเขาเอาเขาว่าบ้าเขาว่าบ้านี่เขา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 บ้าเขาไม่ติดตามหมดเลยปกติว่าข่อยบ้านั่นแหละพวกติดตามข่อยเขาจะกดติดตามข่อยไปเบิ่งข่อยตลอดตลอดอืมเขาว่าบ้าในที่นี่ผู้ใดว่าสิคนเป็นบ้าเป็นบ่กระซังเต้าข่อยเห็นบ้าเราข่อยบ้าข่อยได้เงินนั่นแหละผู้ติดตามข่อยติดตามเดี๋ยวว่าคำถามเป็นเป็นบ้าเนี่ย นี่ครับพวกที่ว่ากันที่ว่าแนวแก่นั่นยังจะไปเบิ่งในแนวแก่เขาเลยบอกที่ว่าบอกที่ว่าเขาได้เสียงมาเห็นผู้ติดตามมันในช่องไอ้ TikTok มันสร้างรายได้มันเงินบักหลายเบิดนี่แหละคือว่าเขาเรียกว่าคอนเทนต์นั่นนะผู้ชมต้นนั้น <coughs> นี่แหละครับนะเพื่อรักษาภาพลักษณ์ดีก็มีกันแล้วก็เขากัน เอาไงมันไม่ได้ซ่องข่อยนะพวกที่ได้พวกนั้นให้ได้แค่ TikTok ข่อยให้ได้ฮอต YouTube ไปเจอที่ว่าอย่างนั้นอินสตาแกรมทวิตเตอร์บ่เคยเด่นสร้างกันได้บัด
นี่เด็ด
อืมเปิดสาธารณะเนาะ ขอโม้หน่อยขอโม้หน่อยครับน้องบ้านเราก็ไม่รู้กันเนี่ยคนดีเราต้องต้องคุยครับต้องคุยไม่ได้เนาะ ถึงว่าคุยกับก็หุ่นยักษ์นะผมต้องคุยอ่ะถ้าเป็นผมเริ่มคุยแล้วคนค่อยไงโอ้คุยไงครับ อืม อืมนี่ครับผมในช่อง TikTok มันเข้ามาเอาเสียงนั่นเสียงลงไปเอาเสียงข่อยแห้งเด็ดเนี่ยเขาเอาเสียงมีราคาข่อยเฮ็ดให้เป็นเงินได้เบิดเสียงข่อยที่ข่อยบอกจังซี่
เออ
อันละข่อยเฮ็ดเป็นเป็นเงินได้เบิดนะครับอืมนี่ครับนี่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 เนี่ยกินให้เป็นกินให้ตายไปแล้วก็กินอาหารวัดนี่ครับ
อาหารวัดมันเป็นยาตัว
ผมว่าข่อยมาอีว่า